ผมเชื่อว่าระบบน้ำประปาที่เป็นปัญหานั้นหลาย ๆ บ้านเคยเจอกันอย่างแน่นอนนะครับ ตามในรูปนั้นที่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูนั้น น้ำมีทั้งตะกอนและสิ่งเจือปนต่างๆ มากมายที่ผสมมากับน้ำทำให้สร้างความกังวลในการใช้น้ำอย่างมากนะครับ เพราะน้ำที่ต้องใช้ในการอุปโภคบริโภคนั้น มีตะกอนและสิ่งเจือปนทำให้น้ำไม่สามารถใช้ในการอุปโภคและบริโภคได้อย่างปลอดภัย และทุกคนสงสัยไหมครับ สาเหตุที่น้ำประปานั้นมีตะกอนและสิ่งสกปรกเจือปนมากับน้ำนั้นเกิดจากอะไร วันนี้ ทางร้านมายองนะครับ จะอธิบายว่า ปัญหาของน้ำประปาที่มีตะกอนและสิ่งสกปรกนั้น ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากปัญหาระบบการจำหน่ายน้ำและซ่อมท่อประปาของทางต้นน้ำครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆรู้ว่าเราไม่สามารถที่จะ ป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ได้แล้ว วิธีการที่จะแก้ไขนั้นจะทำอย่างไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับวันนี้ร้านมายองจะมีวิธีการแก้ไขง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆ คือเราต้องทำการกรองน้ำประปาก่อนเข้าบ้าน เพราะการกรองน้ำประปาก่อนเข้าบ้านนั้นเป็นทางเลือกที่ทำให้ระบบน้ำประปาของเรามีความสะอาดเพิ่มขึ้นครับ เราเพียงแค่ติดตั้งอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่กรองน้ำประปาให้สะอาดมากขึ้น ก่อนนำน้ำมาใช้งานภายในบ้าน ก็ทำให้เราสามารถใช้น้ำประปาภายในบ้านได้อย่างมั่นใจ กว่าการใช้น้ำประปาที่ส่งออกมาจากท่อโดยตรง โดยสารปนเปื้อนไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคแบคทีเรีย หินปูน และสารเคมีต่างๆ จะถูกกรองออกก่อนที่น้ำจะส่งเข้ามาใช้ ในบ้านของเรานั่นเองครับ จึงทำให้เพื่อนๆสามารถใช้น้ำได้อย่างมั่นใจ ว่าไร้สีไร้กลิ่นไร้คลอรีน หรือสิ่งไม่พึงประสงค์ ลดอาการแพ้น้ำนะครับ แพ้คลอรีนรวมถึงอาการแพ้อื่นๆอีกด้วย สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีปัญหาเหล่านี้นะครับ สนใจให้ร้านมายอง แนะนำในการใช้เครื่องกรองน้ำก่อนเข้าบ้านนะครับ สามารถติดต่อขอคำปรึกษา เพราะเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญในการดำเนินการติดตั้งเครื่องกรองน้ำก่อนเข้าบ้านเนี่ยมานานหลายปีแล้วครับ เราจะสามารถให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับลูกค้าทุกท่านได้แน่นอน สนใจติดต่อตาม Line Official ที่ให้ไว้หรือโทรสอบถามได้เลยนะครับ การปรึกษาหารือทั้งหลายทางร้านยินดีแนะนำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ